สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ โอ้นี่อากาศดีมากเลยครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ อากาศดีมากเลยวันนี้ น้ำหมอกออกแต่เช้าครับ เดี๋ยวพาไปดู ช่างเก่งเขาทำอะไร โอ้ ซูเปอร์เกตมาจอดเราไม่มีที่จอดเลยครับจอดไม่หมดเลย
จอดรถดำ
ครับจอดดำไม่หมดเลย ใครเอารถดำบอกลาไปเล่นไว้ไหน
รถดำไปเล่นที่นู่นแหละ
อืม
นู่น นู่นแหละ
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ ช่างเก่งครับอรุณสวัสดิ์ครับ ได้ยินไหมเนี่ย
หึ
มีไหม
โอ้ อะไร
มีไหม
หึ
เกณฑ์อะ
ไม่มี
<coughs> ห่วยทำไมมันไม่มีล่ะ
ไม่รู้อะส่วนมากมันก็ไม่ค่อยมีบางทีอะ
บ่
ส่วน
ทำไมตรงนี้มามีนี่
ส่วนมากมันก็มีแค่นี้บางทีไอเนี่ยไม่มาถึงได้บอกว่าต้องรอดูว่าไอเนี่ยมันมีมาหรือเปล่า
เออ พี่ก็เล่นแกะซะแล้ว
มันก็ไม่แก่มันก็ไม่เห็นหรอกเนี่ยว่าเนี่ย
เอายังไง ฮะ
หึ
<coughs>
ก็ดูเลยเนี่ย เหมือนมันรั่วออกอะ
ไหน
มันดำเนี่ย
ขอบเลยนะ
อืมเนี่ยหน้ามันเนี่ยปกติมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยสีส้มๆเนี่ยมันดำเลยเนี่ยเหมือนมันรั่วออก
อืม
ไหลมันแบนราบไปเลย
ตัวนี้คือน้ำมันเครื่องป่ะ
ใช่
เนี่ย
ใช่มันเข้านี่ไงเนี่ย มันเครื่อง มันเครื่อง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 ซื้อเลย
แล้วประเก็นไม่มีอย่างนี้ทำไง ตัดเอาป่ะ
ซื้อ
ซื้ออยู่ไหน
โอลิงไง
ไม่ตัวนี้นะ กระดาษอะ
มันไม่มีมันมีแค่นี้นี่เออนี่
ฮะ ใช่เหรอ เฮ้ย
แค่นี้เองเนี่ย
อ๋อมีสามตัวแค่นี้นะ
ใช่
ตัวนี้มันไม่ต้องใช้กระดาษเหรอ
ไม่ได้ใช้
โอ้
ถ้ามันเป็นกระดาษมันไม่มีร่องอย่างนี้หรอกมันจะมีร่องอย่างนี้ทำไม นี่มันใช้ดาวลิง
มีอยู่ตัวนี้ร้านประเสริฐมีอยู่ไปเทียบเอา แต่พี่ต้องต้องขัดให้สวยๆเลยนะนี่ จะอาดหรือยัง นี่พี่มันยังมีเขม่าอยู่ขอบๆนะ จะได้ไหม
ไม่ซื้อมา
ฮะ
ซื้อมาจะได้ทำ
เขม่า เขม่าดำๆเนี่ย
นี่เสร็จแล้วนะ
นี่เราจะประกอบ
ปนตังมาปนใจ
อะไรมาหมดแล้วครับ นู่นครับกองนู่นเลยนู่น
เงาะอย่างเงี้ย
รถดำเขียวผมไม่เห็น
เงาะเงาะ
เพราะรถดำเขียวพู
<coughs> น้อยไหนล่ะ
อะไร ดำเดิมอะไร
ลาไว้ซึ่งไหนล่ะ
เอาไว้
เอาไปจอดไปไหนลืมไปไหนเปล่า
หืม เล่นตรงไหนเมื่อวานอ่ะ
เอ็นตรงดี
ไหนหาดูสิ รถดำสีชมพูหายไปไหน เราเอาเห็นไหมเรา ดำสีชมพูของเขา
ไปเล่นตั้งแต่นู่น
ไปหาดูสิลาเล่นอยู่ตรงไหน
อืมชแลกนี่หว่า
ฮะ
เป็นชแลก
ไหน
เหมาไอ้ดำๆเนี่ย
เขาทาเชล็กเหรอ
อืม
ต้องทาเชล็ก
อืมชแลกมันทามามันไม่ต้องทา
นี่ดูประเก็น นี่ครับ เกนฝา <coughs> โดนรถพ่อนะระวังโดนรถพ่อ เฮ้ยทำไมมันหลุดมาอย่างเงี้ย
บ้านอะไรอ่ะ
ประเก็นประเก็นฝา
เอาจะถามอะไรอ่ะ
ฝาสูบรถเทเลอร์
เอามาจากไหน
ซื้อ
ชิมที่ไหน
ซื้ออยู่กรุงเทพ
อยู่ทุนเท
ครับ
ใครชี้มา
พ่อสั่งมา พ่อสั่งเข้ามา ปกติมันเป็นโอลิงอย่างนี้เหรอพี่ ไอเครื่องตัวอื่นก็เป็นโอลิงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้ทำรถรุ่นตัวนี้ตลอดเพิ่งก็เพิ่งเคยทำแล้วถามผมอะไร
ฮะ
ต้มยำ
ก็เพิ่งได้ถามมันจะมาถามผมทำไมว่ามันเป็นยังไงผมไม่เคยเห็นไอ้ original เดิมๆมันเป็นยังไง
ไม่แล้วไอฮีโน่อะ ฮีโน่อะ
ฮะ
ฮีโน่อะ
มันก็เป็นบาง ฮีโน่เป็นแผ่นเต็มไง
หยิบดูสิ
ก็มันเป็นฝาเดียว
เออเป็นแผ่นเต็ม
เออบางอันมันก็จะมีอันนี้บ้างบางบางตัวบางรูอ่ะบางรู
อืม อืม สำคัญเลยคือโอลิงตัวนี้เลยเนาะ ดีไม่ดีอยู่แต่โอลิงตัวนี้อ่ะ
มันเลย แตะมันเลย
จี แซด ครับยี่ห้อ จี แซด หก ดี ยี่สิบสอง
แตะมันเลย
ใครเคยใช้บ้างครับตัวนี้ครับ
แตะมันเลยนะ
ประเก็นฝาตัวนี้ใช้ดีไหม
แตะมันเลย แตะมันเลยแตะมันเลย
เออเตะมันเลย
เตะมันเลย
ชิ้นส่วนเราก็ล้างพร้อมเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ชูกลับบ้าน งานก็เข้าอีกครับโอ้ประจำเลย แบบนี้แหละเวลาคนขับไม่อยู่ ผมกำลังหา มือปืนรับจ้างอยู่ตอนเนี้ย หาคนมาขับแทนอาจารย์ชูอยู่เนี่ยประมาณสองสามวันครับ อาจารย์ชูกลับไปฉีดยาวัคซีน พอดี ฝนมันตกครับก็เลย ทำงานไม่ได้ครับเพราะให้หยุดงานครับน้ำมันเยอะในคลอง หาอะไรไปหารถดำสีชมพูเร็ว
น้ำสีชมพูอ่ะ
อยู่ไหนรถดำสีชมพูอยู่ไหน
ไม่มี
<coughs> หืม ดูอะไรพี่ ดูอะไร อันนี้มันเป็นทองเหลืองแท้หรือว่าชุบเนี่ย
เหลือง
พี่เก่งแท้เลยป่ะ
อืม
ไม่น่าจะชุบหรอกเนาะ
ไม่ชุบลอง
กลึงมาอย่างดีเลยอะ ทำไมมันต้องใส่ทองเหลือง กันสนิมป่ะ อ๋อ ทองเหลืองกันสนิม
แล้วไขอัดเข้าไปก็กดเลย
ฮะ
เวลาไขเข้าไปมันก็กดแนบเลย
กดแนบไปเลยใช่ไหม
แนบเลย แต่ไม่มันแข็ง
มันแตกเหรอ
มันแข็ง
อ๋อมันแข็งอันนี้มันยุบยุบได้ใช่ไหม
ครับ กดแค่ไหนก็แค่นั้น
อ๋อ ที่ต้องมีปลอกตัวนี้เพราะอะไร
กันน้ำ
กั้นน้ำ
เป็นปล่องฉีด ระบายความร้อนของฉีดด้วยนะ
<coughs> อืม มาเลี้ยง น้ำมันจะมาเข้ารอบๆนี้เลยใช่ไหม
อืม
เนี่ยรอบๆเนี่ยน้ำมันจะเข้ามา เตะข้างล่างนี่ล่ะพี่ น้ำมันจะเล็ดได้ไหม
กาวแล้วครับ
เหรอ
เพราะว่า ปกติอะ ไม่รู้นะถ้าเป็นฮีโน่มันจะแน่นมากเลย
อืม
ตีไม่ออกเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
มันจะปลายตัวเนี้ยมันจะอัดแนบเบียดกับฝาสูบเลย
บ่
พอสวมลงไปปุ๊บเขาก็จะเอาเหล็กอ่ะ อัดสวนสวนเข้าไปให้ตัวนี้มันเบ่งออก
อืม
แต่นี่มันสวมลงมาง่ายๆก็คือกดแบบธรรมดาเลย
น่าจะกดจากบนนี้ไปเนาะ
ใช่จะเป็นหัวฉีดกดลงไป
ครับ
นี่เป็น อันนี้จะเป็นน้ำล้อมรอบใช่ไหม
อืม
มันเบ้าที่มันใส่ไปเนี้ย
ปึ๊บ
โผล่
รูแค่นี้
แล้วก็ใช้น็อตเนี่ย
กดเข้าไปเลย
ดึงกดลง ตัวนี้ก็กันน้ำ
อ๋อ
ลิงกันน้ำแต่ก็ต้องทากาวหมดแหละ
นี่
ใช่เพราะว่ามันไม่เหมือนแบบของเดิมจากโรงงานอ่ะมันจะมันจะดีกว่า
บ่
ถ้าของเดิมจากโรงงานนี่ดึงเงี้ยไม่ออกนะดึงหัวฉีดออกมา ก็มีมีอยู่สูบหนึ่งยังดึงไม่ออก
อืม
ดึงออกมาแต่ไอเศษที่ดิน
อืม
เนี่ยถึงได้บอกว่าเวลาล้างเนี่ยถ้าไม่เป่าตัวเนี้ยเนี่ยน้ำจะไปกองอยู่ในเนี้ย
อ
เนี่ยื
ม
เวลาเราล้างเครื่องเนี่ย
อืม
น้ำจะเข้าไปกองขี้ดินเข้าไปกองเนี่ยแล้วมันหลวมไง
อืม
มันไม่ได้ฟิตพอดี
อืม
แล้วมันไม่มีร่องที่เอาไว้ใส่โอลิง ถ้ามันมีร่องไว้ใส่โอลิงเนี่ยมันจะกันน้ำกันฝุ่นได้
เออใช่ใช่ เนาะ ทำไมมันมีมีร่องโอลิง
มันไม่มี
<coughs>
เดิมก็ไม่มี
อันนี้สูบนอนบ่ฉีดนอนหรือตั้ง
อย่างเงี้ย
อือหือตั้งงี้เลยถ้าล้างเรียบร้อยเลยเนาะ
ตั้ง
<coughs> อืม
ถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ทำตอนนี้นะ
ครับ
อนาคตแบบหัวฉีดมีปัญหาเสีย จะถอดหัวฉีดไปทำปุ๊บดึงออกมาหลุดมาทั้งดุนอย่างเงี้ย
อ่า มันก็
น้ำลงไปเลย
อ๋อ
น้ำลงหัวลูกสูบเลย
ครับ
เพราะว่ารอบเนี้ยมีแต่น้ำพอมันอันนี้ยกขึ้นปุ๊บเนี่ยน้ำลงเข้านี่ลง
นี่ข้อเสียของมันเลยดิ <coughs> ข้อเสียเลย
แต่เขาก็แต่มันก็อยู่อ้าวเขาก็ทำของมันมาได้อะแต่ข้อเสียมันก็คือว่าต้องเวลานู่นหัวฉีดมันติดมีปัญหานะ
อืม ข้อเสียเลย เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนครับ เดี๋ยวไปรับ ไปรับมือปืนก่อนทำงานครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ วันนี้มาลุ้นกันว่าเจ้าซูเปอร์เกรดจะเสร็จหรือไม่เสร็จครับ ต้องรอชมครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม